ไท่ชิวจงพยักหน้า เขามองไท่รั่วหลันด้วยสายตาชื่นชม ย้อนกลับไป ไท่ชิวจงได้ยินว่า ไท่เมี่ยนเฉินเลือกไท่รั่วหลันเป็นผู้สืบทอดมรดกหน้ากากเหล็ก เวลานั้นเขายังข้องใจอยู่บ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไท่ชิวจงก็ยอมรับไท่รั่วหนานในที่สุด เขารู้สึกว่านางเป็นดาวรุ่งที่มีศักยภาพท่ามกลางคนรุ่นนี้ ไท่รั่วหนาน มันยอดเยี่ยมมากที่เจ้าสามารถเข้าใจสถานการณ์ ฟางหยวนเป็นปีศาจ เขาขโมยมิติช่องว่างของข้า และบังคับให้ข้าใช้ทะเลวิญญาณที่สองในการบ่มเพาะ นั่นทำให้ข้าต้องพึ่งพาเขา อนาคตของข้ามืดมน แต่อนาคตของเจ้าสดใส ความสามารถของเจ้าในเวลานี้เพียงพอที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะแล้ว ไท่ชิวจงกล่าว ไท่รั่วหนานไม่ถ่อมตน ถูกต้อง ข้าปิดประตูฝึกตนอยู่ในหอปราบมารจนถึงปัจจุบัน ข้าได้รับการสั่งสอนจากผู้อาวุโสหลายท่าน ตอนนี้ข้ามีความมั่นใจที่จะก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ แปดสิบถึงเก้าสิบ ส่วน ดี แต่เจ้ายังต้องรออีกสักพัก ตอนนี้สวรรค์ทั้งสองกำลังหลอมรวมกัน เจตจำนงสวรรค์ได้รับผลกระทบ เจ้าจะสูญเสียโอกาสที่จะได้รับแรงบันดาลใจจากสวรรค์พิภพ นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ไท่ชิวจงเตือน โอ้ ข้าอยากรู้รายละเอียด ไท่ชิวจงอธิบาย ในขั้นตอนการก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ ผู้บ่มเพาะสามารถถามคำถามกับเจตจำนงสวรรค์ และจะได้รับคำตอบ หากเจ้าถามยากเกินไป และไม่ได้อยู่ในขอบเขตของสวรรค์พิภพ เจ้าจะไม่ได้รับคำตอบ ตัวอย่างเช่น หากเจ้าถามวิธีสู่ชีวิตนิรันดร์ สวรรค์พิภพจะไม่ตอบเจ้า หากเจ้าถามคำถามที่ง่ายเกินไป เจ้าจะเสียโอกาสสำคัญ นั่นจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเกินไป ดังนั้นการถามคำถามที่มีความยากเล็กน้อยเพื่อให้ได้รับคำตอบที่สมบูรณ์แบบจึงเป็นเรื่องยาก แต่พวกเราก็ต้องพยายามคว้ามันเอาไว้ ส่วนที่ขาดเราสามารถเติมเต็มในอนาคต ดวงตาของไท่รั่วหนานส่องประกายคืน นางถาม เช่นนั้นข้าจะตัดสินความยากของคำถามอย่างไร โดยทั่วไป การถามเคล็ดลับการหลอมรวมวิญญาณอมตะระดับเจ็ดเป็นมาตรฐานของสิ่งนี้ แต่มันต้องไม่ใช่วิญญาณอมตะในตำนาน นอกจากนั้น เจ้าสามารถถามเกี่ยวกับปัญหาในการบ่มเพาะของตน เจ้าบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งโลหะ เจ้าก็สามารถถามคำถามเกี่ยวกับเส้นทางแห่งโลหะ หากเจ้าถามคำถามบนเส้นทางแห่งปฐพีหรือเส้นทางสายอื่น ผลลัพธ์จะต่ำกว่า ในเวลาเดียวกัน บนภูเขาฟันเหล็กของภาคใต้ ณ ถ้ำนิรนามแห่งหนึ่ง วูหยงป้องหมัดและเผยรอยยิ้ม ข้านำสุราที่ดีที่สุดมาในครั้งนี้ ด้านหน้าวูหยงเป็นผู้อมตะชราผู้หนึ่ง เขานั่งไขว้ขาอยู่บนพื้นและค่อยๆเปิดเปลือกตาขึ้น ชายชรามองฝ่ายตรงข้าม ท่านวูหยง นี่เป็นครั้งที่สามที่ท่านมาเยี่ยมข้า ท่านเป็นผู้อมตะระดับแปดและผู้นำกองกำลังพันธมิตรฝ่ายธรรมะของภาคใต้ แต่ท่านกลับปฏิบัติต่อผู้อมตะระดับเจ็ดเช่นข้าเป็นอย่างดี ข้าเข้าใจเจตนาของท่าน แต่ข้าเพียงต้องการบ่มเพาะอย่างสันโดษ ข้าไม่มีความคิดที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งของโลกภายนอก สุราของท่านกลิ่นหอมมาก แต่ข้าไม่ต้องการมัน ชายชราผู้นี้เป็นผู้บ่มเพาะสันโดษ เขาบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งปัญญา และถูกเรียกว่านักพรตที่ถูกลืม ตระกูลวูเชี่ยวชาญเส้นทางแห่งวายุ พวกเขาไม่มีความโดดเด่นบนเส้นทางแห่งปัญญา วูหยงกำลังมองหาคนที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้ เมื่อเขาเรียนรู้ว่านักพรตที่ถูกลืมอาศัยอยู่บนภูเขาฟันเหล็ก เขาจึงเดินทางมาเยี่ยมและต้องการดึงตัวคนผู้นี้เข้าร่วม วูหยงกล่าว สหาย เจ้าผิดแล้ว ตอนนี้สองสวรรค์กำลังหลอมรวมกัน สงครามห้าภูมิภาคกำลังจะปะทุคืน ผู้ใดจะสามารถหลบหนีจากมัน แม้เจ้าจะไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง แต่ในโลกที่วุ่นวาย มีผู้คนมากมายที่ต้องการสร้างปัญหา ตระกูลฟางของทะเลทรายตะวันตกเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด ด้วยการสนับสนุนจากฟางหยวน ตระกูลฟางตัดสินใจบุกตระกูลหวาน เป็นสาเหตุให้ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งของตระกูลหวานเสียชีวิตในการต่อสู้ นี่เป็นสัญญาณของหายนะที่กำลังจะมาถึง แม้วังสวรรค์จะช่วยตระกูลหวานให้ได้รับชัยชนะ แต่มันมีความแตกต่างใดระหว่างเทพอมตะกลุ่มดาวกับฟางหยวน เจ้าบ่มเพาะบนเส้นทางแห่งปัญญา เจ้าย่อมเข้าใจมัน นักพรตที่ถูกลืมถอนหายใจ มันดีกว่าที่จะเป็นสุนัขที่อยู่อย่างสงบสุข แทนการเป็นมนุษย์ที่แสวงหาหายนะ โลกในปัจจุบัน เทพอมตะแห่งความรัก เทพอมตะกลุ่มดาว และเทพอมตะตะวันเดือดเป็นผู้นำของแต่ละภูมิภาค พวกเขามีรากฐานที่แข็งแกร่ง พวกเขาสามารถสร้างสมดุลระหว่างกัน สำหรับท่าน วูหยง ท่านสามารถควบคุมอารมณ์และอดทนต่อสิ่งยั่วยุ แต่ข้ามองเห็นเพียงความยากลำบากในสิ่งนี้ ท่านวูหยง ท่านไม่จำเป็นต้องโน้มน้าวข้าอีก โปรดจากไปเถอะ วูหยงถอนหายใจ เขาทำได้เพียงมองนักพรตที่ถูกลืมก่อนจะจากไปด้วยความเสียดายเท่านั้น โลกกว้างใหญ่ มีคนเช่นซื่อกงที่ทำงานอย่างหนักเพื่อหลอมรวมวิญญาณอมตะความมั่งคั่ง มีเซียวฉีซิงที่ได้รับความช่วยเหลือจากปู่ของเขา เพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะ โดยมีเป้าหมายที่วิญญาณอมตะระดับเจ็ด มีคนเช่นหนูเอ๋อถูที่เพิ่งก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะด้วยการสนับสนุนจากตระกูล มีผู้ใช้วิญญาณเช่นไท่รั่วหนานที่ได้รับคำชี้แนะจากผู้อาวุโส เพื่อให้ได้รับแรงบันดาลใจจากสวรรค์พิภพ มีวูหยงที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน มีนักพรตที่ถูกลืมซึ่งต้องการใช้ชีวิตอย่างสันโดษและไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับความขัดแย้ง สุดท้ายยังมีกองกำลังใหญ่ที่มีอนาคตมืดมนเช่นตระกูลฟาง ณ ฐานทัพใหญ่ตระกูลฟาง บรรยากาศในห้องประชุมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ตระกูลฟางพ่ายแพ้ มันเป็นความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ แล้วพวกเขาควรทำอย่างไร ฟางกง ฟางตี้เฉิง หรือกระทั่งฟางเหลงและฟางหยุน ทุกคนต่างหนักใจ หว่านกู้โจยึดแหล่งทรัพยากรของตระกูลหว่านกลับคืนไปแล้ว แต่กองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางยังอยู่ หากไม่ใช่เพราะกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางกำลังแย่งชิงผลประโยชน์ พวกเขาคงโจมตีตระกูลฟางไปแล้ว ตระกูลฟางยังแข็งแกร่ง แต่ความหวังที่จะได้รับชัยชนะเป็นศูนย์ เป็นเพียงเวลานี้ที่ลั่วเว่ยหยินมาถึง เร็ว เชิญเขาเข้ามา ฟางกงเร่งกล่าวก่อนจะผุดลุกขึ้นยืน ไม่ ทุกคนมากับข้า ไปต้อนรับเขาพร้อมกัน ผู้อมตะตระกูลฟางออกไปต้อนรับ และนำลั่วเว่ยหยินเข้าสู่ห้องโถง ลั่วเว่ยหยินกล่าว ดอกไม้ร่วงโรยเป็นท่าไม้ตายที่น่าอัศจรรย์ เท่าที่ข้ารู้ ดอกไม้ร่วงโรยประกอบด้วยเส้นทางแห่งกาลเวลาและเส้นทางแห่งปัญญา เป้าหมายที่ถูกโจมตีจะสูญเสียอายุขัย ขณะที่อายุขัยที่เป้าหมายสูญเสียจะทำให้ท่าไม้ตายทรงพลังคืน นอกจากนั้น อารมณ์ของเป้าหมายก็จะได้รับผลกระทบ เจตจำนงแห่งการต่อสู้ของเป้าหมายจะตกลงจนถึงจุดต่ำสุด ฟางฮั่นเฉิงถอนหายใจ ท่าไม้ตายนี้แตกต่างจากท่าไม้ตายที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ ข้าพยายามรักษามัน แต่ยังมีอารมณ์ในเชิงลบเหลืออยู่ในใจของพวกเรา พวกมันจะค่อยๆจางหายไปตามเวลาเท่านั้น ลั่วเว่ยหยินหัวเราะ อย่ากังวล ข้านำวิญญาณอมตะมาด้วยในครั้งนี้ โปรดพิจารณา หลังกล่าวจบคำ เขาก็ส่งวิญญาณอมตะดวงหนึ่งให้ฟางตี้เฉิง นี่เป็นวิญญาณอมตะระดับเจ็ดบนเส้นทางแห่งปัญญา หลังจากฟางตี้เฉิงกระตุ้นใช้งานมันอย่างยากลำบาก วิญญาณอมตะดวงนี้ก็ปลดปล่อยแสงสว่างออกมาปกคลุมร่างกายของเขา จิตใจของฝางตี้เฉิงได้รับการเยียวยา และกลับสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็ว เขารู้สึกผ่อนคลาย ผลกระทบของท่าไม้ตายอมตะดอกไม้ร่วงโรยถูกกำจัดออกไปทั้งหมด นี่เป็นวิญญาณอมตะที่ดี ฟางตี้เฉิงยกย่อง ลัวเว่ยหยินกล่าวต่อ ท่านผู้นำของข้าได้ยินข่าวความพ่ายแพ้ของตระกูลฟางแล้ว ดังนั้นท่านจึงหลอมรวมวิญญาณอมตะดวงนี้ขึ้นมา ด้วยวิญญาณอมตะบนเส้นทางแห่งปัญญาดวงนี้ มันเป็นเรื่องง่ายที่จะกำจัดพลังอำนาจของท่าไม้ตายอมตะดอกไม้ร่วงโรย นอกจากวิญญาณอมตะดวงนี้ ยังมีท่าไม้ตายอมตะอีกหลายท่าที่ใช้มันเป็นแกนกลาง หนึ่งในนั้นสามารถต่อต้านท่าไม้ตายอมตะดอกไม้ร่วงโรย แม้มันจะค่อนข้างยากก็ตาม พวกเจ้าเพียงต้องจ่ายด้วยแหล่งทรัพยากรขนาดยักษ์หนึ่งแห่งเพื่อแลกกับพวกมัน ฟางตี้เฉิงเผยรอยยิ้มขมขื่น เขากำลังจะกล่าวแต่ถูกลั่วเว่ยหยินชิงตัดหน้า ไม่จำเป็นต้องหดหู่ สหาย ข้ารู้ว่าตระกูลฟางสูญเสียตงซี และฟางอันเลยในการต่อสู้ นี่เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของตระกูลฟาง แต่อย่ากังวล วังสวรรค์สามารถฟื้นคืนชีพหวานกู้โจ เหตุใดท่านฟางหยวนจะไม่สามารถฟื้นคืนชีพพวกเขา พวกเจ้าเพียงต้องจ่ายด้วยแหล่งทรัพยากรขนาดยักษ์สองแห่ง เพื่อให้เทพอมตะแห่งความรักฟื้นคืนชีพพวกเขา แต่ระดับการบ่มเพาะของพวกเขาจะอยู่ในระดับหก ครั้งนี้การแสดงออกของผู้อมตะตระกูลฟางเริ่มเปลี่ยนแปลงไป จริงหรือ อันเลยสามารถฟื้นคืนชีพงั้นหรือ ฟางเฉินตื่นเต้นมาก เขาแต่งงานเข้าสู่ตระกูลฟาง ฟางอันเลยเป็นภรรยาของเขา ลั่วเว่ยหยินยิ้ม ในการทำธุรกรรมก่อนหน้ากับพวกเจ้า มีครั้งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับปราณมนุษย์ ปราณมนุษย์ดังกล่าวเป็นกุญแจสำคัญของการฟื้นคืนชีพ การฟื้นคืนชีพไม่ใช่ปัญหา ไม่เพียงสิ่งนี้ มันยังไม่มีปัญหาที่จะรักษาการบ่มเพาะระดับเจ็ดของพวกเขา พวกเจ้าเพียงต้องจ่ายแหล่งทรัพยากรขนาดยักษ์เพิ่มขึ้นอีกสองแห่งเท่านั้น แน่นอนว่าหากพวกเจ้าต้องการให้พวกเขากลายเป็นผู้อมตะระดับแปด นั่นก็เป็นไปได้เช่นกัน ตราบเท่าที่พวกเจ้าสามารถจ่าย ด้วยพลังอำนาจของเทพอมตะแห่งความรัก พวกเจ้าจะไม่ผิดหวัง การบ่มเพาะระดับแปดก็สามารถทำธุรกรรมงั้นหรือ ฟางกงตกตะลึง การแสดงออกของผู้อมตะตระกูลฟางเปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ การบ่มเพาะระดับแปดเคยเป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้บ่มเพาะ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่สามารถซื้อหา นี่ทำให้ผู้อมตะตระกูลฟางกลายเป็นมึนงง ลั่วเว่ยหยินมองไปรอบๆ พวกเจ้ายังไม่เข้าใจอีกงั้นหรือ โลกเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่วิญญาณชะตากรรมถูกทำลาย นี่เป็นยุคของคฤหาสน์วิญญาณอมตะ ผู้อมตะระดับแปด และกระทั่งเทพอมตะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะกลายเป็นบรรทัดฐาน กระทั่งกองกำลังใหญ่ก็สามารถเพียงไหลไปตามกระแส หากพวกเจ้าไม่ปรับตัว พวกเจ้าจะจมหายไปในกระแสแห่งยุคสมัย ฝางตี้เฉิงหรี่ตามอง ท่านลั่วเว่ยหยิน ดูเหมือนท่านจะมีความในซ่อนเร้น ลั่วเว่ยหยินหัวเราะ ข้าจะกล่าวตามตรง สถานการณ์ของพวกเจ้าอันตรายมาก ตระกูลฟางจะรับมือกองกำลังพันธมิตรต่อต้านตระกูลฟางได้อย่างไร แม้พวกเจ้าจะต้องการต่อต้าน ไม่ว่าค่ายกลวิญญาณอมตะของพวกเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่พวกเจ้าก็ทำได้เพียงยื้อเวลาออกไปเท่านั้น พวกเจ้าควรเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แน่นอนว่าทางเลือกเป็นของพวกเจ้า ท่านผู้นำของข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการต่อสู้ภายในของทะเลทรายตะวันตก แต่หากข้าเป็นพวกเจ้า ข้าจะขายแหล่งทรัพยากรทั้งหมดเพื่อแลกเปลี่ยนกับวิญญาณอมตะ ทรัพยากรอมตะ และการฟื้นคืนชีพของผู้อมตะตระกูลฟาง แววตาของฟางกงและฟางตี้เฉิงสั่นไหว ผู้อมตะคนอื่นๆตกสู่ความโกลาหล พวกเราจะทำเช่นนั้นได้อย่างไร นั่นมันมากเกินไป รากฐานของตระกูลฟางคือแหล่งทรัพยากรเหล่านั้น หากพวกเราทำเช่นนั้น พวกเราจะมองหน้าบรรพชนที่ตายไปได้อย่างไร ทุกคนมองลั่วเว่ยหยินด้วยความโกรธ ลั่วเว่ยหยินยักไหล่และกล่าวอย่างไม่แยแส ไม่ว่าพวกเจ้าจะขายหรือไม่ นั่นขึ้นอยู่กับพวกเจ้า ข้าเพียงเสนอแนะเท่านั้น พวกเราจะขาย ฝางตี้เฉิงตะโกน ฝางกงไม่ขัด ท่านฝางตี้เฉิง ผู้อมตะตระกูลฟางบางคนผุดลุกขึ้นยืน แต่ประโยคถัดไปของฝางตี้เฉิงทำให้ผู้อมตะทั้งหมดต้องหุบปากลง หากเราไม่ขายแหล่งทรัพยากร พวกเจ้าสามารถรับมือพวกเขาหรือไม่ ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ฟางตี้เฉิงนั่งอยู่บนเนินทรายราวกับประติมากรรมหิน ตั้งแต่สวรรค์ทั้งสองหลอมรวมกัน กลางวันและกลางคืนไม่สามารถแยกแยะ สถานที่แห่งนี้ปกคลุมไปด้วยท้องฟ้ากลางวันและกลางคืนผสมกัน ดังนั้นมันจึงมีทั้งความมืดและความสว่างในสถานที่เดียวกัน ฟางตี้เฉิงอยู่ในตำแหน่งที่มืด เขามองไปยังเนินทรายด้านหน้า นี่คือทะเลทรายข้าวโพด มันเป็นแหล่งทรัพยากรขนาดยักษ์ของตระกูลฟาง หลายปีก่อนมันสามารถผลิตทรัพยากรอมตะระดับแปดขึ้นมา มันเป็นแหล่งทรัพยากรอันดับหนึ่งของตระกูลฟาง แต่ตอนนี้มันกำลังจะถูกขายให้กับฟางหยวน เมื่อธุรกรรมเสร็จสิ้น ทุกอย่างจะไม่สามารถหวนคืนตลอดกาล การแสดงออกภายนอกของฟางตี้เฉิงดูสงบนิ่ง แต่หัวใจของเขากลับมืดมนและเย็นชา ฟางกงบินเข้ามายืนอยู่ด้านข้างฟางตี้เฉิง ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่ที่นี่ ฟางกงถอนหายใจ การแสดงออกของฟางตี้เฉิงเปลี่ยนไป เขากำหมัดแน่น นี่คือเป้าหมายของฟางหยวน ข้าเกรงว่าเขาจะรู้เกี่ยวกับหวานกู้โจทั้งหมด แต่เขาไม่ได้บอกเรา ฟางกงตะลึง ฟางตี้เฉิงกล่าวต่อ แม้เขาจะไม่รู้เรื่องของหวานกู้โจ แต่เขาก็เก็บความลับเรื่องที่เขาสามารถชุบชีวิตผู้อมตะของตระกูลฟาง หากข้ารู้ว่าเหล่าเทพสามารถฟื้นคืนชีพผู้อมตะได้อย่างง่ายดาย ข้าจะระวังภัยคุกคามเช่นหวานกู้โจ แท้จริงแล้วพวกเราสามารถหาวิธีรับมือท่าไม้ตายของหวานกู้โจได้ล่วงหน้า พวกเราจะไม่พ่ายแพ้ ตระกูลหวานจะไม่ประสบความสำเร็จ ฟางตี้เฉิงกรีดร้องและปลดปล่อยความคับข้องใจทั้งหมดออกมา เขาพูดถูก ย้อนกลับไป สถานการณ์ยังไม่ได้เลวร้ายมากนัก หากพวกเขาเรียนรู้เกี่ยวกับหวานกู้โจล่วงหน้า ตระกูลฟางจะนำคฤหาสน์วิญญาณอมตะทั้งหกหลังโจมตีวังอายุยืน ท้ายที่สุด ท่าไม้ตายของหวานกู้โจก็มีขีดจำกัด ในเวลานั้นตระกูลฟางไม่รู้ข้อมูลของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นพวกเขาจึงถูกกดดัน ทำให้ตระกูลหวานกลายเป็นฝ่ายได้เปรียบ ฟางกงเผยรอยยิ้มขมขื่น ตั้งแต่มันเกิดขึ้นแล้ว ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่สอง เจ้าก็ต้องยอมรับมัน พวกเราไม่มีวิญญาณกาลเวลาที่จะย้อนกลับไปในอดีต ก่อนหน้านี้เมื่อวังสวรรค์ชุบชีวิตผู้อมตะ คนเหล่านั้นก็เป็นสมาชิกของวังสวรรค์ทั้งหมด ทุกคนเดาว่าการชุบชีวิตเกี่ยวข้องกับมิติช่องว่างของพวกเขา มันเป็นเรื่องยากที่พวกเราจะอนุมานการฟื้นคืนชีพของหวานกู้โจ ฟางตี้เฉิงแสดงออกอย่างเย็นชา ไม่ มันเป็นฟางหยวน ทุกสิ่งเป็นเพราะฟางหยวน เขาอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง ตอนนี้ข้าตื่นแล้ว ตระกูลฟางของเราจะบุกโจมตีกองกำลังพันธมิตรของตระกูลหวาน มันไม่ใช่สิ่งที่วังสวรรค์ต้องการเห็น แต่ฟางหยวนก็ไม่ต้องการเห็นพวกเราได้รับชัยชนะเช่นกัน หากตระกูลฟางได้รับชัยชนะ พวกเราจะไม่โจมตีกองกำลังใหญ่อื่นๆอีก ตอนนี้พวกเราต้องขายแหล่งทรัพยากรทั้งหมดเพื่อแลกเปลี่ยนกับวิญญาณอมตะและการชุบชีวิตผู้อมตะ เมื่อไม่มีแหล่งทรัพยากรเหล่านี้ และความสามารถในการดูแลตัวเอง เราก็ต้องพึ่งพาฟางหยวนมากขึ้น พวกเราต้องบุกกองกำลังอื่นเพื่อนำแหล่งทรัพยากรไปขายให้ฟางหยวน ตระกูลฟางจะกลายเป็นกองโจรของเขาในทะเลทรายตะวันตก ขณะที่เขาเป็นเทพอมตะแห่งความรักที่อยู่ในทะเลตะวันออก เขาประกาศว่าเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวภายในของทะเลทรายตะวันตก ชื่อเสียงเลวทรามจะตกอยู่กับตระกูลฟางของเรา ขณะที่เขาจะสามารถรักษาชื่อเสียงที่ขาวสะอาด ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า กองกำลังพันธมิตรสวรรค์พิภพแห่งความรักที่ยิ่งใหญ่อันใด เทพอมตะแห่งความรักอันใด ฟางตี้เฉิงเงยหน้าหัวเราะด้วยเสียงเย้ยหยัน ดวงตาของเขาแดงก่ำ เส้นผมยุ่งเหยิง และมีหยดน้ำตาคลออยู่ในดวงตา ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งฟางกง คิดเกี่ยวกับมัน ท่านไม่รู้สึกว่าผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งของตระกูลหวานเสียชีวิตง่ายเกินไปงั้นหรือ ด้วยการตายของเขา ตระกูลฟางของเราจึงเหลือเส้นทางเพียงสายเดียวเท่านั้น นี่เป็นฝีมือของฟางหยวน เขาเป็นอสุรกายที่สวมหนังมนุษย์ เขาสามารถทำลายทุกคนได้โดยไม่ลังเล ข้าเกลียดเขา ข้าเกลียดเขาจริงๆ ฟางตี้เฉิงกัดฟันแน่น ข้าเกลียดที่ตระกูลฟางของเราเกี่ยวข้องกับฟางหยวนมากเกินไป ข้าเกลียดที่กองกำลังของทะเลทรายตะวันตกเหล่านั้นอ่อนแอเกินไป พวกเขาปล่อยให้ฟางหยวนสร้างกฎอย่างง่ายดาย แต่สิ่งที่ข้าเกลียดที่สุดก็คือตัวข้าเอง ข้าเป็นผู้อมตะบนเส้นทางแห่งปัญญา แต่ข้ายังตกลงสู่หลุมพรางของฟางหยวน ข้าเป็นความอัปยศของตระกูล พวกเราถูกปั่นหัวโดยเขา ข้าเป็นคนบาปของตระกูลฟาง เมื่อกล่าวถึงจุดนี้ ฟางตี้เฉิงก็ทรุดตัวลงและก้มศีรษะลงบนพื้นก่อนจะร้องไห้เสียงดัง ผู้อมตะบนเส้นทางแห่งปัญญาที่รักษาความเยือกเย็นมานานกว่าร้อยปี กลับร้องไห้อย่างน่าสมเพช ฟางกงถอนหายใจและนั่งลงด้านข้างฟางตี้เฉิง ข้าจะไม่ตระหนักถึงความตายที่น่าสะพรึงกลัวของผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่งของตระกูลหวานได้อย่างไร แต่กระทั่งมันจะเป็นแผนการของฟางหยวน แล้วพวกเราจะทำสิ่งใดได้ พวกเรามีหลักฐานงั้นหรือ ฮ่าฮ่า ฟางกงหัวเราะ แม้เราจะมีหลักฐาน เราจะสามารถทำสิ่งใดกับเทพปีศาจหลอมรวมสวรรค์ ฟางกงวางมือลงบนไหล่ของฟางตี้เฉิง อย่าสูญเสียความเยือกเย็น ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่สอง เจ้าเป็นมันสมองของตระกูลฟาง หากผู้อมตะคนอื่นๆเห็นเจ้าตอนนี้ พวกเขาจะคิดอย่างไร สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับขวัญกำลังใจของสมาชิกตระกูลฟาง ฟางตี้เฉิงกัดฟันและหยุดร้องไห้ เขาลุกขึ้นมานั่งเคียงข้างฟางกง ฟางกงกล่าวต่อ ข้ารู้สึกเกลียดชังเช่นกัน ข้าเกลียดชังวังสวรรค์ ข้าเกลียดชังตระกูลหวาน ข้าเกลียดฟางหยวน ข้าเกลียดเจ้า แต่สิ่งที่ข้าเกลียดมากที่สุดคือตัวข้าเอง ในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่ง ข้าพ่ายแพ้ท่าไม้ตายของหวานกู้โจ ข้าวิ่งหนีเหมือนสุนัขที่น่าสงสาร ข้าไม่สามารถทำสิ่งใดทั้งสิ้น หมัดของข้าอ่อนแอเกินไป ร่างกายของข้าก็เปราะบางเหมือนแก้ว ฟางตี้เฉิง เจ้าไม่ใช่ผู้อาวุโสสูงสุดลำดับที่หนึ่ง แต่เป็นข้า ผู้ใดที่ทำให้ตระกูลฟางก้าวเข้าสู่สถานการณ์ปัจจุบัน มันไม่ใช่ผู้ใดนอกจากข้า หากความตายสามารถล้างบาป ข้าจะออกไปเผชิญหน้ากับกองกำลังพันธมิตรของตระกูลหวานเดี๋ยวนี้ แต่นั่นไม่มีประโยชน์ เรารู้ความจริงที่อยู่เบื้องหลังฝ่ายธรรมะ หากตระกูลฟางสูญเสียผู้อมตะระดับแปดเช่นข้า คนเหล่านั้นจะป่าเถื่อนกับเรามากขึ้น ข้าต้องมีชีวิตอยู่ ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้น ข้าต้องมีชีวิตอยู่อย่างองอาจ นั่นเป็นวิธีที่จะช่วยตระกูลฟาง และชดเชยให้กับบาปกรรมที่ข้าก่อ ข้าไม่ต้องการเป็นคนบาปของตระกูล ข้าไม่ต้องการให้ตระกูลของเราล่มสลายในมือของข้า เจ้าเข้าใจหรือไม่ ฟางตี้เฉิง ฟางกงตะโกน ฟางตี้เฉิงกัดฟันแน่น เขามองฟางกง แน่นอน ข้าเข้าใจ ฟางกงยืนขึ้นและมองไปยังทะเลทรายข้าวโพด พวกเราต้องเรียนรู้จากบรรพชนตระกูลฟางและเผชิญหน้ากับความยากลำบาก สิ่งใดเรียกว่าบ้าน มันไม่ใช่แหล่งทรัพยากรแต่เป็นพวกเราเอง สิ่งใดที่มีชีวิต นั่นก็คือความหวัง ท่านกล่าวได้ถูกต้อง ฟางตี้เฉิงยืนคืน ตระกูลฟางของเรายังมีความหวัง จากนั้นก็ตัดภาพไปยังสวรรค์สีขาวดำ เทพปีศาจจิตวิญญาณพุ่งเข้าหาสองผู้อมตะของวังสวรรค์ หนึ่งคือจินเฉินกวาง อีกหนึ่งคือเช่อเวย โอ้ ไม่ เหตุใดเขาถึงวิ่งเข้ามาหาพวกเรา จินเฉินกวางขมวดคิ้ว เช่อเวยถอนหายใจ แม้เทพปีศาจจิตวิญญาณจะไร้สติ แต่พวกเราก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถอย แต่มันเป็นเรื่องยากที่เราจะดึงดูดดวงดาวเหล่านั้นมาที่นี่ จินเฉินกวางกัดฟันแน่น แต่สุดท้ายเขาก็ต้องถอย แขนหลายร้อยข้างของเทพปีศาจจิตวิญญาณกวาดออกไป บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ดวงดาวจำนวนนับไม่ถ้วนถูกทำลาย สองผู้อมตะของวังสวรรค์รู้สึกโกรธมาก เมื่อการทำงานหนักของพวกเขากลายเป็นศูนย์เปล่า แต่โชคดีที่ยังมีดวงดาวเหลืออยู่อีกจำนวนหนึ่ง เชอเวยและจินเฉินกวางหารือกัน ก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจเก็บและนำดวงดาวทั้งหมดกลับภาคกลาง ท้ายที่สุดนี่ก็เป็นภารกิจจากเทพอมตะกลุ่มดาว เป็นเพียงเวลานี้ที่เฉินซานปรากฏตัวขึ้น การแสดงออกของเชอเวยและจินเฉินกวางเปลี่ยนไปเมื่อเผชิญหน้ากับตัวตนกึ่งระดับเก้าผู้นี้ เฉินซานกำลังรวบรวมเส้นโลหิตสวรรค์ เขาเห็นเทพปีศาจจิตวิญญาณกำลังทำลายดวงดาว และเห็นสองผู้อมตะของวังสวรรค์ เขาถามด้วยรอยยิ้ม พวกเจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่า วังสวรรค์ต้องการดวงดาวเหล่านี้ไปเพื่อสิ่งใด ใบหน้าของเช่อเว่ยและจวินเฉินกวางกลายเป็นมืดครึ้ม เฉินซานกล่าวต่อ ตั้งแต่พวกเจ้าไม่ต้องการบอกข้า พวกเจ้าก็ควรรวบรวมดวงดาวอย่างลับๆ ในกรณีนี้ ข้าจะขอรับเส้นโลหิตสวรรค์และเปิดเผยการกระทำของพวกเจ้าออกไป เช่อเว่ยเย้ยหยัน เฉินซาน อย่าให้มันมากเกินไป ตระกูลฟางคือตัวอย่างของกองกำลังที่เข้าร่วมกับฟางหยวน วันดีๆของตระกูลเฉินจะอยู่ไม่นาน เฉินซานหรี่ตามอง ข้าไม่รู้ว่าตระกูลเฉินจะเป็นอย่างไร แต่เท่าที่ข้ารู้คือ วันดีๆของพวกเจ้าจะจบลงเดี๋ยวนี้ ถอย จินเฉินกวางกล่าว ขณะที่เชอเวยเห็นด้วยกับการตัดสินใจนี้ เฉินซานไล่ล่าอยู่ชั่วครู่ก่อนที่เขาจะกลับไปรวบรวมเส้นโลหิตสวรรค์ เส้นโลหิตสวรรค์เป็นทรัพยากรอมตะบนเส้นทางสวรรค์ที่ล้ำค่าที่สุด มันจะดีที่สุดหากข้ามอบสิ่งนี้ให้กับท่านฟางหยวน